ช่วงเวลาต่อจากนี้เราจะเข้าไปสู่โลกของคนตายเพื่อฟังเรื่องเล่าผีในตอนตี 3เด็กดอง ช่วงที่เรียนปริญญาตรีเราเรียนคณะวิทยาศาสตร์ซึ่งตึกที่เรียนนั้นเป็นอาคาร4ชั้นเราเรียนอยู่ชั้นที่3และชั้น2ซึ่งชั้น2นั้นเป็นแผนกชีววิทยาห้องชีวะที่นี่ก็จะเหมือนที่อื่นๆคือมีอุปกรณ์ทดลองมีโหลสัตว์ดองเพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอน เวลาเราทำงานทดลองวิชาชีวะก็จะต้องลงมาที่ชั้น2ช่วงขึ้นปี3เราเรียนหนักมากและการทดลองแต่ละตัวจะต้องทำจนดึกดื่นบางทีก็ทำเป็นงานเดียวถ้าใครทำงานช้าก็จะต้องอยู่ดึกเพื่อทำงานให้เสร็จ ถ้าดีหน่อยใครมีแฟนที่เรียนที่เดียวกันก็จะมีคนมาอยู่ช่วยทำงาน วันนั้นเรากับนกต้องรอผลการวิเคราะห์น้ำเราทำงานกันในห้องเรียนชีวะตอนนั้นประมาณ2 ทุ่มแล้วผลก็จะออกประมาณ3 ทุ่มครึ่ง นกที่รู้สึกหิวข้าวเธอจึงขอลงไปที่มินิมาร์ทข้างล่างสงสัยว่าจะหิวมากเห็นรีบวิ่งลงไปอย่างไว ส่วนเราก็นั่งเขียนการบ้านรออยู่ในห้องและต้องเฝ้างานด้วย ลักษณะของห้องจะมีตู้สื่อการเรียนการสอนและอุปกรณ์ต่างๆอยู่รอบๆห้องส่วนกลางจะเป็นโต๊ะแลบยาวรอบห้อง เรานั่งทำงานที่โต๊ะแลบและหันหลังให้กับตู้สื่อการเรียนการสอนซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ได้มองว่าในตู้มีอะไรอยู่ นั่งทำงานเพลินๆก็มีความรู้สึกเหมือนมีใครอยู่ข้างหลังแต่เราก็ไม่ได้สนใจนั่งทำงานต่อ สักพักก็ได้ยินเสียงเหมือนเด็กหัวเราะอยู่ข้างหลัง ตอนแรกก็คิดว่าเรานั้นหูแว่วไปและนกก็ไม่ขึ้นมาสักทีเราจึงต้องนั่งต่อไปเรื่อยๆแล้วจู่ๆไฟในห้องก็ดับพลึบยกเว้นตู้อบที่เราทำการทดลองอยู่ เรากำลังเดินออกไปดูว่าข้างนอกไฟดับหรือเปล่า พอเดินมาจนถึงประตูเราก็เห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังวิ่งเล่นอยู่ที่หน้าระเบียงเด็กคนนั้นหน้าตาน่ารักมากแต่แปลกที่เขาไม่ใส่เสื้อใส่แต่กางเกงตัวเดียว เราสังเกตเห็นที่ข้อเท้าขวาของน้องเขาสวมกำไลเล็กๆอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าใช่ทองหรือเปล่าเพราะมันมืด ตอนนั้นก็เกือบ3 ทุ่มแล้วเด็กที่ไหนจะมาวิ่งเล่นแถวนี้ พอคิดได้ดังนั้นเด็กคนนั้นก็ได้หันมาชวนให้เราไปเล่นด้วยบอกว่าเห็นพี่นั้นนั่งอยู่คนเดียวหนูเหงาอยากให้พี่มาเล่นเป็นเพื่อน เราบอกเขาว่าเรากำลังทำงานอยู่ต้องคอยดูงานแล้วนี่ก็ไฟดับด้วยไม่รู้ว่างานพี่จะเสียหรือเปล่า แต่น้องเขาก็บอกว่างานพี่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวหนูจะช่วยเอง ตอนนั้นเรามีความรู้สึกงงๆเบลอๆยังไงบอกไม่ถูก แต่เราก็นั่งเล่นกับน้องอยู่ที่หน้าระเบียงน้องเขาบอกเราว่าเขาเหงาไม่มีเพื่อนและคิดถึงแม่ด้วย ตอนนั้นเราก็แปลกใจอยากจะถามว่าเขานั้นเป็นลูกของใครและมาทำอะไรที่นี่แต่ก็ไม่ได้ถาม เขาบอกว่าพี่มาเล่นด้วยสนุกและมีความสุขมากเรานั่งเล่านิทานให้เขาฟังไปหลายเรื่องจนน้องเขาหลับไปบนตักของเรา เราก็กำลังจะเคลิ้มๆจะหลับเหมือนกัน แต่ก็ต้องตื่นขึ้นเพราะเจ้านกมาโวยวายบอกว่าให้เฝ้างานแค่นิดเดียวดันเผลอหลับไปซะได้แล้วก็ไม่รู้ว่างานจะเสียหรือเปล่านั่งหลับไปนานหรือยังเราก็ยังไม่รู้แต่ถ้าผลแลบเสียหายมาเดี๋ยวนกก็จะด่าให้ เราตื่นขึ้นมาแบบงงๆถามนกว่าเด็กคนนั้นหายไปไหนแล้วนกก็งงว่าเด็กที่ไหน เรายืนยันกับนกว่ามีเด็กมาเล่นกับเราจริงๆเมื่อกี้ยังนอนหนุนตักเราอยู่เลย นกบอกว่าเรานั้นบ้าไปแล้วใครจะมานอนหนุนตักเราได้เพราะเรานั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวเดียวไม่มีใครทั้งนั้นแหละ แล้วนกจึงได้เดินไปดูผลแลบและรีบเก็บอุปกรณ์เพราะเกือบจะ4 ทุ่มแล้วอยากจะกลับบ้านเต็มที พอเรามานั่งนึกดูทีๆตอนแรกเรานั่งอยู่กับเด็กคนนั้นที่หน้าระเบียงแล้วนี่เรามาอยู่ในห้องได้ยังไงตกลงเราฝันไปหรืออะไรกันแน่ แล้วพอดีนกเก็บของเรียบร้อยแล้วจึงเดินมาหาเราแต่เราก็ยังพูดถึงเด็กคนนั้นอยู่เพราะเราสงสัยมากซึ่งนกก็คงจะรำคาญจึงได้แกล้งพูดว่าสงสัยจะเป็นเด็กที่อยู่ในขวดโหลข้างหลังแกหรือเปล่า พอนกพูดแบบนั้นเราก็เลยหันหลังไปมองในตู้สื่อการเรียนการสอนตอนนั้นเรารู้สึกอยากจะเป็นลมไม่อยากจะรับรู้อะไรเลยมันเย็นวูบไปทั้งตัวเพราะในนั้นมีเด็กดองในขวดโหลเป็นเด็กผู้ชายที่มีอวัยวะครบถ้วนแถมที่ข้อเท้าขวาก็ยังใส่กำไลเล็กๆเหมือนกับน้องคนนั้นที่มาเล่นกับเราเลย และข้างๆขวดโหลก็มีพวงมาลัยเล็กๆวางอยู่ด้วย ขวดโหลนี้เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยมันมาวางอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะส่วนใหญ่จะมีแต่ขวดโหลสัตว์ชนิดต่างๆ ตอนนั้นเราก็พอเดาออกแล้วว่าเรื่องที่เราเจอมันคืออะไร เราพยายามตั้งสติเพราะเป็นนักวิทยาศาสตร์ต้องเชื่อเรื่องที่พิสูจน์ได้เท่านั้น แล้วเราก็ชวนนกกลับบ้าน เราพยายามอย่างมากที่จะเดินให้ปกติที่สุดแต่ในใจก็อยากจะวิ่งให้ป่าราบไปเลย พอถึงบ้านเราก็ได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้นกฟังซึ่งนกก็ไม่มีท่าทีที่จะสงสัยเลย นกบอกว่าเขาเจอกันมานักต่อนักแล้วแต่ก็ไม่ได้เล่าให้เราฟัง และที่นกขอตัวลงไปซื้อของนั้นนกนั้นโกหกเรานกนั้นแค่จะลงไปตั้งสติเพราะตอนที่เรานั่งหันหลังทำการบ้านอยู่นกเห็นเด็กในขวดโหลขยับตัวและโบกไม้โบกมือให้นกนกก็เลยรีบวิ่งลงไปตั้งสติอยู่ข้างล่างกับลุงยามกว่าจะทำใจได้และกะว่าจะมาตอนผลแลบออกพอดีมิน่าล่ะพอนกกลับขึ้นมาก็รีบเก็บข้าวของใหญ่เลย หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นเราก็ได้รู้มาว่าร่างน้องคนนั้นเป็นลูกของอาจารย์ในมหาลัยนี่แหละแต่พอดีคลอดก่อนกำหนดจึงทำให้เสียชีวิตและพ่อแม่ของเขาก็ยังทำใจไม่ได้จึงได้มอบร่างให้กับคณะวิทย์เพื่อทำการดองเอาไว้เวลาพ่อแม่คิดถึงจะได้มาเยี่ยมได้ แต่ก็ยังดีที่น้องเข้ามาเจอเราในฝันแบบดีๆถ้าเราเจอแบบอื่นสงสัยจะช็อกไปแล้วแต่ที่เจ็บใจก็เจ้านกนี่แหละที่หนีลงไปข้างล่างและปล่อยให้เราอยู่คนเดียว
เลือกเจ้าไว้ เจ้า คือทายาทคนต่อไป